สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรเลขในตารางนะคะ ชุดเจาะสี่ตัว สามตัวและสองตัวเด่นนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปชมแนวทางต่อนะคะ ชุดหกตัวนะคะ ออกสองสองแปดนะคะ สี่หนึ่งศูนย์นะคะ สองตัวบนก็จะเป็นหนึ่งศูนย์นะคะ สองตัวล่างนะคะ ก็จะเป็นแปดสี่นะคะ ทางสปปลาวนะคะ ก็จะเป็นสองสองนะคะ มาดูกันนะคะว่าสูตรนี้นะคะที่ให้ไปนะคะ เข้าตัวไหนบ้างนะคะ สี่ตัวนะคะ ไม่แตกเนาะ แตกในตารางนะคะ สี่ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า แปดสี่หนึ่งศูนย์นะคะ แปดสี่หนึ่งศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นศูนย์กับหนึ่งมานะคะ แปดสี่นะคะ อ่า สามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกนะคะ เข้าโต๊ดนะคะ สี่หนึ่งศูนย์นะคะ แอดมีสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็เข้าโต๊ดไปนะคะ พี่น้องจ๋า แตกสามตัวนะคะ ส่วนสองตัวบนนะคะ สองตัวบนก็มานะคะ มีศูนย์หนึ่งนะคะ แอดมีศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางออกหนึ่งศูนย์ก็ได้ตัวกลับบนนะคะ ก็เข้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เข้านะคะ เข้าแปดสี่ล่างนะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะ เข้าบนล่างนะคะ แล้วก็แตกสามตัวนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านเนาะ ถ้าใครตามทางสปปลาวนะคะ สูตรนี้นะคะไม่มาเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ พี่น้อง ก็ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า ยินดีกับทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ แอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือน สิบสอง นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอดเพียรนะคะ มาลุ้นๆกันนะคะว่าแนวทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเข้าหรือจะหลุดเนาะ ก็ทำไปตามสูตรนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะสี่ตัวนะคะสามตัวและสองตัวนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูเลขในตารางนะคะพี่น้อง มีสอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ห้านะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ แอดจับมานะคะมีสองมีสี่ เจ็ด ห้านะคะชุดสี่ตัว สอง ศูนย์ สี่หกนะคะ ชุดสามตัวนะคะ สี่เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด สองเจ็ด ห้า สองศูนย์ สี่ ศูนย์สี่หก ศูนย์อุ้ย ศูนย์เจ็ดห้านะคะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะสามารถจับเองได้นะคะ จับเลขในตารางได้นะคะ ชุด สอง ตัวเด่นนะคะ ชุดสองตัวเด่นมี เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สองสี่ หยับขึ้นบนอีกนิดนึง สี่ห้า ห้าศูนย์นะคะ สองหนึ่งนะคะ สี่ศูนย์ สองตัวนะคะไปกลับบนล่างนะคะ สำหรับชุดสองตัวนะคะสามตัวก็ตรงโต๊ดนะคะพี่น้องจ๋ามาดู มาดูตัวเน้นนะคะตัวที่แอดชอบนะคะ แอดชอบ สองสี่เจ็ดห้านะคะพี่น้องจ๋าชุดสามตัวแอดชอบสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าสองเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้า สายวิ่งสายรูดนะคะ เจ็ด ห้า สองนะคะ สองตัวนะคะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด สองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่นะคะมาได้ทั้งบนและล่างนะคะแล้วก็ อาจจะมาชุดหกตัวนะคะหรือว่าอาจจะมาชุดสี่ตัวก็อาจจะเป็นไปละไปได้เนาะพี่น้อง สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรมัดรวมนะคะเลือกไปพิจารณาได้นะคะ สำหรับเลขในตารางนะคะก็ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะพี่น้องจ๋าจับเองได้นะคะบางทีตัวที่แอดจับก็ไม่เข้าเนาะมาหลายๆงวดแล้วนะคะที่ว่าจับมาแล้วแล้วก็มาเข้า ของวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ก็เข้าสี่ตัวนะคะเข้าสี่ตัวสามตัวแล้วก็สองตัว ทั้งบนและล่างนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะถ้าท่านที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ